พี่บุ๋ม ปนัดดากันหน่อยดีกว่านะฮะได้เห็นไหมที่ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวในโซเชียลมีเดียนะครับตัดพ้อแล้วก็ตั้งคำถามเกี่ยวกับการทำงานการตรวจสอบคือมันมีผู้เสียหายนะครับถูกมิจฉาชีพเอาชื่อองค์กรทำดีของคุณบุ๋ม ปนัดดาไปแอบอ้างแล้วก็ไปชวนลงทุนจนมีคนเสียเงินเสียทองไปปรากฏว่าเหยื่อไปแจ้งความเอาผิดทำให้บัญชีทุกบัญชีของพี่บุ๋ม ปนัดดาถูกอายัดใช้งานไม่ได้ครับ
คืออ้างว่าถ้าคือผมอ่ะไม่ใช่คนหลอกลวงไม่ใช่มิจฉาชีพนะไม่เชื่อคุณก็บริจาคให้กับมูลนิธิองค์กรทำดีได้เลยแล้วมันก็เอาเบอร์บัญชีผมไปใส่ ทางนั้นเขาก็เชื่อใจเขาโอนมาอ่ะเข้าบัญชีคุณบุ๋ม ปนัดดาแล้วเนี่ยเป็นการทำความดีร่วมกันนะจากนั้นคุณก็เข้ากลุ่มไลน์เพื่อที่จะไปร่วมลงทุนหรืออะไรก็ตามหรือจะซื้อของหรืออะไรก็ตาม พอโดนหลอกจนเขาหมดตัว เขาก็ต้องไปแจ้งความที่สถานีตำรวจผลปรากฏว่าทางตำรวจก็เลยต้องจัดการโดยการที่อายัดเงินทุกบาทของมูลนิธิ อายัดบัญชีของธนาคารอื่นที่เป็นส่วนตัวของบุ๋มด้วยค่ะ
เนี่ยครับคุณผู้ชมคุณบุ๋ม ปนัดดาครับตัดพ้อระบายความในใจหลังถูกมิจฉาชีพนำเลขบัญชีธนาคารของมูลนิธิองค์กรทำดีไปหากินใช้กลอุบายไปหลอกเหยื่อบอกว่ามาจากองค์กรทำดีของคุณบุ๋มนะเดี๋ยวชวนบริจาคเงินทำความดีกันซึ่งเลขบัญชีที่ให้โอนเนี่ยเป็นเลขบัญชีของมูลนิธิจริงๆพอเหยื่อหลงเชื่อโอนเงินให้มิจฉาชีพครับ ออกอุบายใหม่ชวนมาเข้ากลุ่มลงทุน
ค่ะ
แล้วคนที่หลงกลตามไปเข้ากลุ่มลงทุนของเขาเนี่ยก็จะถูกหลอกให้โอนเงินมาร่วมลงทุนพอหมดเกลี้ยงบัญชีปุ๊บมิจฉาชีพบล็อกเลย ติดต่อไม่ได้เลยแล้วก็หายหัวไปเลย
ทีนี้ความมาแตกเมื่อประมาณ 2-3 วันก่อนนะคะเมื่อคุณบุ๋มเนี่ยจะโอนเงินของมูลนิธิไปทำภารกิจแต่กลับโอนไม่ได้เนื่องจากว่าบัญชีดังกล่าวถูกอายัดก็เลยสอบถามไปที่ธนาคารได้ความว่ามีตำรวจที่สภ.แหลมฉบังแจ้งระงับบัญชีหลังจากที่มีผู้เสียหายไปแจ้งความว่ามีการโอนเงินเข้าบัญชีมูลนิธิแล้วก็ถูกหลอกก็ทำให้บัญชีนั้นถูกอายัดแล้วก็ยังอายัดทุกบัญชีของประธานมูลนิธิก็คือคุณบุ๋มนั่นแหละค่ะเพราะว่าใช้เลขบัตรประชาชนเดียวกันเปิดบัญชีนั่นเองล่าสุดทีมข่าวของเราคุณชังทัศนีก็โทรไปสอบถามกับคุณบุ๋ม ปนัดดานะคะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วทางคุณบุ๋มเองก็บอกว่าต้องไปเริ่มติดต่อกับร้อยเวรเจ้าของเรื่องที่แจ้งอายัดบัญชีก่อนแล้วก็ทำเรื่องเพื่อที่จะยืนยันตัวตนค่ะ
พี่ก็เช็คไปเช็คมาเขาก็บอกว่ายังไงพี่ก็ต้องไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เป็นต้นเหตุในการแจ้งเรื่องก็คือนู่นที่แหลมฉบังชลบุรีเลยพี่บอกพี่จะไปได้ยังไงในเมื่อ พี่อยู่กรุงเทพแล้วพี่มีงานถ่ายทอดสดของพี่เยอะแยะมากมายพี่ไม่สามารถปลีกตัวไปได้ นะคะแต่ก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าแต่ยังไงพี่ก็ต้องไปเจอตำรวจตรงนู้นเพื่อไปแจ้งตัวเองยืนยันแล้วยังไงต่อพี่ถามขั้นตอนพอจากตำรวจตรงนั้นเนี่ยพี่ต้องเอาใบที่พี่ไป ยืนยันตัวตนกับทางตำรวจเนี่ยต้องมาแจ้งกับทางสอท.
สอทเสร็จพี่ต้องเอาใบจากสอทเนี่ยมายืนยันกับทางธนาคารอีกซึ่งพี่ก็ถามว่าแล้วธนาคารต้องการเอกสารอะไรบ้างทางธนาคารบอกว่าของสิ่งที่เขาต้องการคือไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนสมุดบัญชีมือถือที่ใช้ซิมเกี่ยวกับที่เปิดกับธนาคารรวมถึง ธุรกรรมการเงินทั้งหมดว่ารายได้ทั้งหมดพี่มาได้ยังไง
ถ้าฟังดูแบบนี้มันก็มีขั้นมีตอนอยู่นะ
ค่ะ
กว่าจะไป จับตัวคนร้ายได้อะมันก็ต้องใช้เวลานะครับพี่บุ๋มแกก็เลยตัดพ้อครับบอกมันจะมีวิธีอื่นที่ไวกว่านี้ไหมอะเนื่องจากว่าคุณบุ๋มเองก็ตกเป็นเหยื่อเหมือนกัน
เออ
แจ้งความกูจะไปรู้
ทำไมถึงกลายเป็นว่าต้องออกมารับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวแต่ให้คำมั่นสัญญาแบบนี้ครับใครที่ถูกหลอกโอนเงิน
ข้อความจากธนาคารขึ้นมา
เข้าบัญชีทางมูลนิธิ
ว่าบัญชีเราโดนอายัด
ยินดีจะคืนให้
ห้ามธนาคารการเคลื่อนไหว
อืม
ไม่งงนะคือมันหลอกสองขยักนะหลอกแรกคือหลอกให้โอนเงินเข้ามูลนิธิจริงๆ
แล้วเราจะไปรู้เหรอว่า สน. ไหนอ่ะ ความเราหรือ
พอโอนเสร็จปุ๊บมันหลอกชวนลงทุนต่อ
คนไหน เราไม่รู้เลย
ก็คือแบบบางทีเหยื่อหรือว่าชาวบ้านเขาเห็นว่าเอ๊ะเป็นมูลนิธิที่น่าเชื่อถือเขาก็โอนเข้าไปแต่ว่าพอโดนหลอกรอบสองนี่สิสูญเสีย
ใช่
เราไม่รู้เลย
เงินมีการชักชวนให้ลงทุนพอเสียเงินไปเยอะปรากฏติดต่อไม่ได้แล้วบล็อก
แล้วจะไปบอก
ใช่
ไปหมดแล้วก็เดือดร้อนสิคะมีการแจ้งความพอแจ้งความปุ๊บเป็นคดีความทุกอย่างก็ต้องอายัดนี่แหละค่ะทีมข่าวของเราก็สอบถามเรื่องนี้ไปกับทางพลตำรวจตรีชัดปันธการคล้ายคลึงรองผู้บัญชาการสอทนะคะท่านก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยท่านเองก็ได้รับเรื่องจากคุณบุ๋มแล้วซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ามีผู้เสียหาย1 คนแจ้งความไว้ที่สภ.แหลมฉบังจังหวัดชลบุรีจริงๆซึ่งพฤติการเนี่ยถือว่าเป็นมุกใหม่
ธนาคารยังไงว่าสน. ไหนแจ้งความไม่รู้เลย ชื่อบัญชี ไอ้ที่มีจุดเนี่ยเป็นทางธนาคารทำมาอันนั้นถูกต้องแล้ว
มีผู้เสียหายแล้วอย่างน้อย2คดีนะคะแจ้งความมาที่ไซเบอร์แล้วเหมือนกันซึ่งตามระบบแล้วเจ้าหน้าที่จะมีการอายัดบัญชีทั้งหมดทันทีแต่ว่าผลมันกระทบไปที่คุณบุ๋มก็เลยสะท้อนปัญหาเข้ามาซึ่งหลังจากนี้ก็จะมีการประชุม3ฝ่ายนะคะก็คือทางสมาคมธนาคารตำรวจและก็ปปง.ที่จะวางมาตรการลดความเดือดร้อนหรือว่าอาจจะนำ AI มาใช้ในการคัดกรองเพื่อที่จะลดปัญหาค่ะ
ตรงนี้นะครับทางปปงตำรวจนะครับ แล้วก็ ธนาคารเนี่ยก็น่าจะอาจจะต้องในอนาคตอาจจะต้องมี AI จับ นะครับให้เร็วขึ้นนั่นตอนนี้ต้องขออนุญาต ไว้ในส่วนของการดำเนินการก่อนนะครับเพียงแต่ว่าพี่แจ้จะพูดให้ฟังว่ามิจฉาชีพสรุปในครั้งนี้มันเริ่มมีการปรับเปลี่ยนไปบัญชีคนที่สุจริต
ค่ะ ค่ะ
นะเช่น100เนี่ยไม่เกิน 10% เข้าบัญชีที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเลยนะครับอันนี้ก็เกิดให้เกิดความน่าเชื่อถือส่วนรายละเอียดยังไงก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวก็คงจะต้องมีการประชุม
เราตรวจสอบเรื่องนี้ไปที่พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ครับรองจเรตำรวจแห่งชาติในฐานะที่เป็นรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านก็ให้ความเห็นถึงการป้องกันไม่ให้หลงกลมิจฉาชีพท่านบอกว่าเรื่องนี้ถ้าตั้งสติดีๆ
วันนี้ผมก็เลยต้องโอเคใช้ความเป็นบุ๋มปนัดดาเนี่ยประสานงานเพราะว่ามันก็คือมีค่าเบอร์
คนที่อยากทำบุญก็สามารถโอนเงินเข้าบัญชีมูลนิธิได้เลย
ค่าสนามเด็กเล่นที่มัน
ไม่ต้องผ่านบุคคลที่3ส่วนมูลนิธิเองที่ถูกเอาไปแอบอ้างแล้วตกเป็นเครื่องมือก็สามารถแสดงความบริสุทธิ์ใจและยื่นขออายัดเพื่อปลดบัญชีได้แต่ขณะเดียวกันครับก็ยอมรับว่ามันจะมีกระบวนการที่ต้องใช้เวลามากพอสมควร
เงินส่วนตัวผมก็ต้องโอนให้ลุงเล่นอั่งเปาด้วย มันทำอะไรไม่ได้เลย แม้กระทั่งจะซื้อข้าว ผมพอถามคำถามหนึ่งคือนี่คือบุ๋มปนัดดาเหรอ ผมยังมีผู้ใหญ่เมตตาเหรอ ผมยังรู้จักผู้ใหญ่เนาะเพราะว่าเราเคยไปประชาสัมพันธ์ให้กับไซเบอร์เนาะ
สำหรับวิธีการก่อเหตุของมิจฉาชีพในรูปแบบนี้ เดี๋ยวตำรวจก็จะเอาเรื่องนี้ไปพิจารณาแล้วก็วางแนวทางในการแก้ไขปัญหา
ได้สัมภาษณ์ผู้ใหญ่ เมียของผู้ใหญ่
รับมือกับกลลวงของมิจฉาชีพต่อนะครับ
มิจฉาชีพแสบอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้หลอกคนเยอะพอปุ๊บพอเป็นคดีความปั๊บเนี่ยตำรวจเองก็รีบดำเนินการรวมถึงหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องก็รีบอายัดบัญชีพออายัดบัญชีปุ๊บบางคนก็ตกเป็นเหยื่ออีกทีนึงเพราะถูกเอาบัญชีไปแอบอ้างไปใช้ไง
ครับ ใช
ก็เลย่เดือดร้อนก็ต้องมาเคลียร์กันละค่ะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ